โอเคค่ะ ตอนมีตัวใหม่พี่วีจะมาแนะนำตัวอะไรนะพี่
ใช่ตัว Arc Fault Detector ครับ
Arc Fault Detector โอเคเดี๋ยวลองไปดูกัน
สวัสดีครับ วันนี้ก็บูธนี้จะเป็นส่วนของตัว Modular Thin Rail Component นะครับ ก็ MTRC เนี่ยพระเอกของเราที่เราอยากจะนำเสนอก็คือตัว Arc Fault Detector ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ ที่สามารถเรียกว่าช่วยลดเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ ซึ่งเบรกเกอร์กับกันดูดเนี่ยจับไม่เจอ
อืม
เราจะทราบอยู่แล้วว่าเบรกเกอร์โดยปกติเราจะตัด overload กับ short circuit ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ รวมถึงอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วไฟดูด ก็จะเรียกว่าลดเหตุการณ์ ทำให้บุคคล เสียชีวิต หรือ ลดเหตุการณ์ที่เกิดเพลิงไหม้เนื่องจาก ไฟรั่วลงดินนะครับ ที่เราเคยพูดกันไปแล้ว แต่ว่าจะมีเรียกว่าสาเหตุบางประเภท บางชนิด fault บางชนิดที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ แต่เบรกเกอร์กันดูดไม่ทำงาน นะครับหนึ่งคือ series fault นะครับ คือสายไฟเส้นเดียวกันเนี่ยนะครับ มีการตัดต่อสายที่ไม่ดี มันก็จะมีการ spark เล็กๆตลอดเวลา แต่ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะ spark ค่อนข้างใหญ่ รุนแรงนะครับ แต่ว่ากระแสไม่สูงนะ แต่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ หรือ parallel fault นะครับ คือสาย line กับ neutral เนี่ย มีไฟ วิ่งถึงกันผ่านฉนวนบางๆ ไม่ได้ชนกันตรงๆ ถ้าชนกันตรงๆเนี่ยจะเป็น short circuit แล้วเบรกเกอร์ตัดแน่นอน
อืม
แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีฉนวนบางๆกั้นอยู่ กระแสขนาด 50 แอมป์ 75 แอมป์เนี่ยมันทำให้เกิดการ arc แล้วก็เพลิงไหม้ได้ ซึ่งเบรกเกอร์อาจจะจับไม่เจอ นะครับ รวมถึง เรียกว่าไฟ เรียกว่า arc ลงดินคือ line to ground นะครับ ก็สามารถทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ถ้า circuit นั้นเนี่ยไม่มีการดูด line to ground เบรกเกอร์บางทีก็จับไม่เจอเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เรามีวิดีโอสาธิตนะครับ ว่า เหตุการณ์เนี่ย series fault เนี่ยมันจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ยังไง และเบรกเกอร์จับไม่เจอ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ arc fault ในการป้องกันเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าพอเริ่มเกิดความร้อนเริ่ม arc ปุ๊บเนี่ยเมื่อไหร่ที่ spark ปุ๊บเนี่ย arc fault จะตัดทันที หลักการทำงานคือเขาจะจับ waveform นะครับ เขาจะรู้ว่า waveform ของ arc fault ที่จะทำให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ยมีลักษณะยังไง โดยที่เขาเก็บ Data ศึกษามานะครับ ตัวอิเล็กทรอนิกส์ข้างในพอเจอ waveform ที่เกิด arc fault ตัวเนี้ยที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ปุ๊บเขาจะตัดวงจรทันทีเลย นะครับ
อ่า
แล้วตัวเขาเองเนี่ยจะมี indicator นะครับตรง LED ตัวนี้ indicator นะครับ จะทำให้เรารู้ว่า เขาทิปด้วยสาเหตุอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น series fault parallel fault หรือ ตัว over voltage นะครับ ก็ดูความถี่ในการกระพริบของเขาได้ ซึ่งถ้าสมมติว่าเขา มี indicator ขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเกิดจากอะไรเราไป on เนี่ย สาเหตุนั้นก็จะหายไป เรานึกภาพถ้าสมมุติว่าเราอยู่บ้านเนี่ยเรามีแม่บ้านอยู่บ้านเนาะเราไปทำงานอยู่ดีๆปุ๊บ arc fault trip แม่บ้านก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมครับเขาก็ on เพื่อใช้ไฟต่อ สุดท้ายเรากลับมาแม่บ้านบอกว่า เออเนี่ย วันเนี้ยมีเหตุการณ์ทริป
มันทิป อืม
เราเฮ้ยยังมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เป็นไฟสีเขียวแล้วคือทำงานปกติแล้วไม่ทราบใช่ไหมครับ มันมีวิธีการดึง last memory ด้วยนะครับ off นะครับกดปุ่ม test แล้ว on ขึ้นไปใหม่ ตัว LED ตัวเนี้ยมันจะกลับมากระพริบเหมือนเดิม
อ่าโอเค
ครับซึ่งดึง last memory เราก็จะรู้ว่า อ๋อเมื่อกี้เกิดจากอะไรนะ
อืม
ไปดูว่าสายไฟเป็นยังไงบ้าง ยังใช้การได้ไหม ถ้าใช้การไม่ได้ยังไงก็ต้องรีบเปลี่ยนครับ
โอเคมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะพี่รุ่นนี้
โอเคครับ ตัวเนี้ยรุ่น S Arc นะครับ
อืมค่ะ
จะเป็น MCB คือฟังก์ชันเบรกเกอร์บวก Arc Fault
อ๋อแต่ตัวนี้
ตัวนี้เป็น RCBO ครับ
อืม
RCBO บวก Arc Fault ก็คือว่า
อ๋อ
Overload Short Circuit นะครับ ไฟรั่ว ไฟดูด แล้วก็ Arc Fault ได้เหมือนกัน
โอเค
จะเห็นว่าโดยปกติอะถ้าเป็นเบรกเกอร์จะไม่มีปุ่ม
ค่ะ
test ถูกไหมครับ
อ่าใช่
แต่ตัวนี้มีปุ่ม test คือ test ฟังก์ชัน Arc Fault
อ๋อ test ฟังก์ชัน Arc Fault เป็นสีส้มด้วย
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเป็น test RCD ก็เป็นสีขาวเหมือน RCD ทั่วไปเนี่ยแหละ
ถูกต้องถูกต้องครับ ครับ แล้วเขาจะมีเขียนว่า AFDD
AFDD
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ในยุโรปเนี่ยก็เป็นเรียกว่า recommend ติดในสถานที่บางสถานที่ เช่นพิพิธภัณฑ์
อือหือ
นะครับ สถานที่ที่ว่าเก็บของมีค่า นะครับ หรือสถานรับเลี้ยงเด็ก
อือหือ
สถานดูแลคนชรา นะครับ เป็นพวกโรงแรมอพาร์ตเมนต์โฮสเทล นะครับ หรือ ห้องหรือสถานที่ที่โครงสร้างเนี่ย รางไฟได้ง่าย เช่นห้องเก็บเสียง
อ่า
ผับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่โครงสร้างอาจจะมีบุโฟมหรืออะไรเนี่ยที่คุณโดน spark ปุ๊บแล้วไฟไหม้ได้ทันที
อืม
อันเนี้ยทางยุโรปเขาจะแนะนำแล้วว่าต้องติดนะตัว arc fault ตัวเนี้ยเนื่องจากว่าหลายสาเหตุหลายครั้งเกิดเหตุการณ์แล้วเบรกเกอร์ไม่ตัด
อ๋อโอเคได้
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ